Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวตั้งแต่มาจากเมืองไทยนะคะ กว่าร่างกายจะเข้าที่เข้าทางมีเวลาว่างวันนี้ก็เลยได้มาคุยกันนิดหนึ่งค่ะ สุขสันต์วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ เติมพลังกายจิตกันเต็มที่ค่อยสู้งานสู้การกันในอาทิตย์ต่อไปนะคะโตโต้ก็เหมือนกันนะคะอาทิตย์หน้าก็เข้าสู่โหมดปกตินะคะ ช่วง holiday ช่วงวันหยุดก็หายไปแล้วก็ว่าได้นะคะ ต่อไปนี้ก็หาเงินกันถ่วนถ่วนเลยทีเดียวนะคะ ทักทายช่วงเที่ยงนะคะ วันนี้ก็สูงสุดแค่ 5 องศาเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็ 2 องศาก็ว่าได้ เย็นจ้อยจ้อยหดหมดเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ละวันนะคะ แต่หนาวขนาดไหนก็แบ่งสรรปันเวลานะคะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นที่ทุกคนรู้กันดีว่าไม่ได้ทำงานประจำนะคะทำพาร์ทไทม์ซะส่วนมาก ก็แบ่งสรรปันเวลาพาพ่อใหญ่เดินตลอดนะคะ แกก็อยากออกเดินออกเหินออกกำลังกาย ถ้าเราไม่พาแกไปก็นั่งเฝ้ากันอยู่นี่ค่ะ ในบ้านทั้งวี่ทั้งวันนะคะ เราก็ต้องพาแกออกกำลังกาย อย่างอยู่เมืองไทยเหมือนกันจะไปจังหวัดไหนไปพักที่ไหน ช่วงหนึ่งก็ต้องแบ่งเวลาพาแกเดินนะคะ ออกกำลังกายกันก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ทางนี้ก็ใส่ทั้งถุงมือหมวกอีโม่งก็ว่าได้นะคะ ใส่ชุดหมีไปเลยก็ว่าได้ค่ะ เติมพลังก่อนค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ กาแฟค่ะหนึ่งแก้วก่อนนะคะ นี่แหละค่ะอาหารเที่ยงอินทผลัมแล้วก็ได้มะม่วงกวนมากิโลหนึ่งนะคะทยอยกินวันละจิกวันละจอกค่ะ พอได้หายคิดถึงบ้านนะคะสำหรับช่วงนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ มาแซ่บมานัวด้วยกันนะคะ คุณผู้ชายก็เป็นหวัด 3-4 วันนะคะสำหรับช่วงนี้ ฤดูหนาวแบบนี้นะคะ คนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวที่เป็นไข้เป็นหนาวกันนะคะ แต่โควิดโคโรนาก็คงไม่รู้หายไม่หายนะคะ เห็นพี่คนไทยคนหนึ่งบอกว่า หยุดงานเกือบเป็นอาทิตย์แล้ว แกก็อยู่ชานเมืองเมืองเดียวกันกับโตโต้นะคะ เมืองที่โตโต้อาศัยอยู่หลายคนก็ถามมาแฟนคลับ FC ใหม่ๆก็ถามมาชื่อเมืองเอนสเคเดนะคะสุดเขตภาคตะวันออกเนเธอร์แลนด์ห่างจากด่านชายแดนเยอรมนีจากตัวเมืองที่โตโต้นั่งอยู่ห่างออกไป 5-6 กิโลเมตรก็เป็นเมืองเล็กๆตะเข็บชายแดนประเทศเยอรมนี ภาคตะวัน ตกของเยอรมนีค่ะ เมืองโกรนาวเมืองอาฮาวเมือง มุนสเตอร์นะครับเป็นเมืองใหญ่ของโซนทางนี้ก็จะห่างออกจากโตโต้ไป50กว่ากิโลเมตรได้ แต่เขตแดนชายแดนก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เหมือนชายแดนเขมรลาวนะคะก็สามารถปั่นจักรยานไปได้เลยส่วนมากโตโต้บางช่วงถ้าฤดูร้อนก็จะปั่นไป เล่นเมืองเล็กๆประเทศเยอรมนีเรื่อยนะคะเพราะว่าเป็นเมืองชายแดนปั่นจักรยานไปหาซื้อของด้วยของก็จะถูกกว่าฝั่งทางฮอลแลนด์หลากหลายอย่างเหมือนกันนะคะถ้าเราไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ต บางครั้งก็ลดไปอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งถ้าไปซื้อเยอะๆก็ถือว่าคุ้มอยู่ค่ะเพราะว่าทางนู้นของถูกกว่าฝั่งทางฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ภาษีแพงนะคะทุกวันนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าบ้านเราก็เหมือนกันนะคะยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพง ก็ถือว่าใช้จ่ายก็ได้ระมัดระวังนิดนึง อย่างช่วงโตโต้ไปบ้านนะคะ ก็ค่าเงินก็รู้เลยค่ะว่าค่าเงินน่ะถูกมากค่าเงินบาทไทยน่ะแข็งมากนะคะ แลกกันมาเต็มที่ก็3 4 8 10 3 4 50 3 5เต็มที่3 5 50ที่ไปบ้านเมื่อกี้เดือนธันวามกรา กุมภาก็ว่าได้นะคะช่วงนี้ก็ค่าเงินบาทไทยก็แข็งมากทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเมืองนอกเมืองนาด้วยแล้วก็เศรษฐกิจฝั่งทางอเมริกาด้วยนะคะเขาก็ฝั่งทางอเมริกาก็ประธานาธิบดีใหม่ก็โดนัลด์ทรัมป์ทุกประเทศก็กำลังฟังกันอยู่ลุ้นกันอยู่ไปตามสถานการณ์ต่างๆก็อยากจะให้ค่าเงินบาทไทยสูงขึ้นอยู่ค่ะเพราะว่าคนไปเที่ยวบ้านเราไปเยี่ยมบ้านนานๆไปกันทีนะคะพอค่าเงินบาทแข็งแลกออกมาได้น้อยก็เหมือนเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อข้าวของทางบ้านเรามันแพงขึ้นนะคะ ทุกคนก็เหมือนใช้จ่ายกันแบบว่าอย่างโตโต้เองก็ไม่ได้ถึงว่ารัดเข็มขัดเท่าไหร่นะคะแต่ก็อาจจะ ดูแลค่าใช้จ่ายหรือว่าดูกันไปเป็น step step บ้างนะคะเพราะเรารู้อยู่ว่า ค่าเงินมันแข็งนะคะเราก็ภาวนาอย่างเดียวให้ถึงยูโรถึง37 38 ปีที่แล้วโตโต้ไปยัง38 37ถึง39อยู่ค่ะแต่หลัก40ไปมันคงไม่มีแล้วล่ะค่ะคิดว่านะคะเอาถ้ามีมันก็ดีไปนะคะใครไปบ้านเราก็พินิจพิจารณากันดีๆแล้วกันนะคะ อย่างพี่คนไทยที่พูดถึงนะคะแกก็ไม่ได้ไปบ้านปีนี้นะคะแกก็หยุดงานช่วงนี้แกบอกว่า ไม่รู้จะได้ตรวจโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเครื่องตรวจทุกวันนี้มันก็ไม่มีขายแล้วนะคะที่ตรวจโควิดโตโต้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องตรวจหรอกเจ๊เป็นอะไรก็ดูแลตัวเองไปดื่มน้ำร้อนไปน้ำขิงไปอะไรไปเดี๋ยวมันก็ค่อยยังชั่วเองโตโต้ก็มียากลับมาบ้างอยู่นะคะยาพวกดีคอนเจนพวกทิฟฟี่พวกยาอมตาตะขาบอะไรอย่างนี้ก็พอได้แบ่งสรรปันกันไปนิดนึงนะคะ ก็ดูแลตัวเองกันนะคะแฟนคลับ FC ทุกคนนะคะสำหรับโตโต้เองอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปก็เข้าสู่โหมดปกตินะคะอย่างพ่อใหญ่ก็ไม่สบาย 3-4 วันแกก็ค่อยยังชั่วแล้วแต่ถึงไม่สบายขนาดไหนก็ไม่ได้ถึงว่าล้มหมอนนอนเสื่อนะคะแกก็พยายามพากันออกไปเดินไปเหินตลอดรอบเมืองวงแหวนรอบนอกทางนี้วงแหวนทางนู้นไปทางนี้ก็ว่ากันไปเพราะว่าสำหรับตัวเองก็เป็นบ้านอยู่กลางเมืองก็ว่าได้นะคะขอบเมืองนิดนึงเดินจากทางนี้ก็ไปถึงสถานีรถไฟ15 นาที ถ้าเพื่อนมาใครมาผู้หญิงไทยหรือว่าแฟนคลับ FC อยากมาเยี่ยมโตโต้ก็ไปเยี่ยมไปรับที่สถานีรถไฟหรือว่ามารถส่วนตัวก็แจ้งว่าอยู่ตรงไหนแบบไหน ก็มาเยี่ยมกันได้นะคะถ้าว่างนะคะแต่ก็ต้องนัดล่วงหน้าเพราะว่าการไปการมาของประเทศฝรั่งเมืองฝรั่ง เราต้องนัดกันล่วงหน้าค่ะจะไปมาปุ๊บปั๊บไม่ได้นะคะเพราะทุกคนมี plan ใช้ชีวิตไปตามโปรแกรมแล้วก็มี ปฏิทินประจำตัวอยู่นะคะบางครั้งก็ตั้งในมือถือเลยวันนี้คือวันนั้นวันนั้นนะคะแล้วก็วันสำคัญต่างๆของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ส่วนมากก็คือวันเกิดนะคะวันเกิดเขาใช้ความสำคัญอย่างครอบครัวแฟนโตโต้นะครับพี่น้องก็ 4-5 คนก็จะมี บ้านนั้นจัดงานวันเกิดน้องสาวบ้านนี้จัดงานวันเกิดพี่ชายอะไรก็ว่ากันไปบ้านวันเกิดแม่ย่าด้วยอะไรด้วยนะคะเราต้องวางแผนวางโปรแกรมใช้ชีวิตตามโปรแกรมทุกอย่างนะคะสำหรับการมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแต่ว่ายากก็ยากแต่ว่าง่ายก็ง่ายแล้วก็ เราก็ได้เรียนรู้นะคะใช้ชีวิตแบบมีแผนมีแปลนนะคะอาทิตย์หน้าก็ไปทำงานแล้วค่ะอย่างเพื่อนผู้ใหญ่ที่โตโต้เคยไปทำความสะอาดบ้านให้เขาเดือนละ 2-3 ครั้งนะคะเขาก็รอเราไปตั้ง2 เดือนเมื่อกี้ไปบ้านเรานะคะ ไปทีไรก็ใจวีใจวอนนะคะไม่อยากกลับก็ว่าได้นะคะมีความสุขทุกครั้ง แล้วแรกๆกลับมาถึงบ้านก็มาเจอความหนาวด้วย 3-4 วัน 5 วันโตโต้ก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะคะพอเราไปอยู่บ้านเรา2 เดือนอารมณ์มันก็นึกถึงแต่บ้านนึกถึงอาหารการกินนึกถึงความสะดวกสบายเดินเหินไม่หนาวมากไม่ อะไรยังไงนะคะแต่มันก็ร้อนแค่นั้นแหละค่ะบ้านเรานะคะยังบ่นอยู่ว่าดวงอาทิตย์ทำไมไม่แบ่งความร้อนมาบ้างยุโรปบ้างเอเชียบ้างคนละ20 องศาก็ว่าได้ แต่มันก็อย่างว่าละค่ะโลกใบนี้ก็เป็นแบบนี้มาแล้วเราจะบ่นยังไงมันก็ช่างหนาวก็ต้องสู้กันไปร้อนก็ต้องสู้กันไปทางอีสานบ้านเราทางร้อยเอ็ดตอนนี้ก็ยังกลับมาหนาวอีก 2-3 วันนะคะช่วงเช้าก็ 14-15 องศาได้โตโต้เองก็วันเว้นวันก็ว่าได้ช่วงนี้ก็คุยกับแม่เรื่อยนะคะ คนแก่นะคะแม่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พ่อก็ดูแลกันไปแม่ก็ยังเป็นแม่ค้าเหมือนเดิมค้าขายเหมือนเดิมนะคะเราก็เติมกำลังใจให้คนนู้นทีคนนี้ทีตัวเองก็ดูแลตัวเองด้วยอย่าเจ็บอย่าป่วยก็พอนะคะอย่างตัวเองเวลาไปบ้านทีหรือว่าแฟนเรามีปัญหาทีทางบ้านเวลาไปเมืองไทยทีเราอยากจะเจ็บแทนเขาอยากจะป่วยแทนเขานะคะเพราะว่าหนึ่งเขาก็เป็นคนต่างชาติไปนะคะอย่างเวลาไปอยู่บ้านนอกมันก็ห่างจากตัวเมืองหลายกิโลนะคะ ความสะดวกสบายมันก็อย่างว่าละค่ะแล้วแต่ความเคยชินของแต่ละคนบางคนก็คิดว่าเมืองไทยดีกว่าสะดวกสบายหลากหลายอย่างบางคนก็คิดว่าเมืองนอกดีกว่าอย่างแฟนตัวเองแกก็ รักเมืองแกรักประเทศแกนะคะแก เป็นคนมีโรคประจำตัวด้วยก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ก่อนก็เคยคิดนะคะอยากจะไปอยู่เมืองไทยไปไปมาแกก็คงเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจก็แล้วแต่แกนะคะเราก็ ให้เอาความคิดเขาเป็นหลักให้เขาคิดให้เขาทบทวนดีๆให้เขาตัดสินใจดีๆผิดพลาดอะไรมาถึงจะไม่ได้โทษเรา อย่างลูกค้าโตโต้เองนะคะโตโต้ก็นวดด้วยนะคะมีลูกค้าประจำไว้ก็กำลังติดต่อมานะคะรออยู่นะคะรอคนสวยไปนวดผ่อนคลายอีกนะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ทักทายแฟนคลับ FC ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะแฟนคลับเก่าใหม่ที่เข้ามาติดตามก็ขอให้มีความสุขค่ะสุขกายสบายใจกันทั่วหน้านะคะ